สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์ต่ายนะคะ จากสถาบัน Browart Academy ค่ะ วันนี้ก็จะมาขอคุยกันถึงเรื่องการสักคิ้ว หก มิติผู้ชายนะคะ ก็คือวันนี้ทางคุณพลให้เกียรติกับทางทางเรานะคะ มามาเยี่ยมแล้วก็วันนี้มาเติมคิ้วรอบสองด้วยคือครบหนึ่งเดือนพอดีนะคะ คือตอนแรกเนี่ยคุณพลเดินเข้ามาคือแกอยากจะให้ช่วยดูคิ้วคือสักมาแล้วไม่สวยอะค่ะ มาช่วยให้แก้ให้หน่อยนะคะซึ่งตอนแรกเนี่ยทรงคิ้วเล็กมากนะคะ เหมือนทรงผู้หญิงไม่เหมือนผู้ชายเลย เราก็ปรับโหงวเฮ้งให้นะคะ ให้ดูดีขึ้น ลายเส้นก็ให้ดูเหมือนขนคิ้วจริงๆมากขึ้นนะคะ นี่เลยขอสอบถามความรู้สึกหน่อยว่าตอนแรกที่ก่อนเข้ามามาเจอเรากับ พอเราทำให้เสร็จแก้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
คือก่อนเข้ามาเลยนะครับ คือคิ้วจากร้านเดิมที่ทำมาเนี่ย รู้สึกว่าทรงเล็กไปแล้วคล้ายๆผู้หญิงมาก ก็โชคดีครับที่เดินเข้ามาเจอ
ไม่มั่นใจเลยใช่ไหม
เจออาจารย์ต่ายพอดีคือก็ให้คำแนะนำที่ดีครับ ทั้งการออกแบบทรงคิ้ว การทำลายเส้นทั้งเครื่องมืออะไรต่างๆ คือมาตรฐานกว่าที่เคยทำมาเยอะครับ
อืม
แล้วหลังผลงานที่ออกไปคือประทับใจมากครับ กับทรงที่ได้ออกมาของผู้ชาย
อืมเห็นว่าตอนแรกร้านแรกทำแพงมากด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ราคาสูงกว่าที่นี่ค่อนข้างเยอะครับ
อืมแล้วไม่ประทับใจเลย
ใช่ครับ
พอมาแก้ที่นี่แล้วคือชอบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าทั้งเรื่องการออกแบบให้คำแนะนำอะไรก่อนที่จะเริ่มลงมือทำเนี่ย ค่อนข้างที่จะละเอียดและคือ ให้ความรู้เยอะครับ ตรงเนี้ยในการที่จะลงมือทำให้กับลูกค้าครับ
อืม อืมก็เลยทำให้เรามั่นใจมากขึ้นด้วยอืมแล้วอย่างนี้อยากจะฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังมองหาร้านสักคิ้วหรือว่าอยากจะเรียนสักคิ้วเพิ่มหน่อยคะว่าแบบจะแนะนำให้เขาให้เขาหาข้อมูลหรือว่าดูยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ คือตรงนี้ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าไม่อยากเสียเงินหลายรอบ แล้วไม่อยากที่จะต้องมาแก้ทรงหรือว่าลบอะไรเงี้ย
ค่ะ
ผมอยากให้มองสถาบันตรงนี้ไว้เป็นอันดับหนึ่งก่อนละกัน เพราะว่าหนึ่งทั้งลูกศิษย์ที่จบไปหลายคน
ค่ะ
กับผลงานต่างๆที่ผ่านมาเนี่ย แล้วเขาไม่อยากจะต้องแก้หลายรอบรอบ ผมอยากให้ลองเข้ามาปรึกษาที่นี่ดูก่อนดีกว่าครับ
ไม่ต้องเสียเงินหลายรอบ
ใช่แล้วราคาก็ต่างจากที่อื่นเยอะ ผมว่ามองตอนนี้คือสถาบันหรือว่าร้านทำคิ้วพวกเนี้ยค่อนข้างเยอะมาก
ค่ะ
แต่อยากให้มองผลงานกับประสบการณ์ตรงนี้มากกว่าครับ
คือราคาสมเหตุสมผลไม่ได้สูงเกินไปนะคะ
ใช่ครับ
ก็คือยังไงฝากฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าก่อนที่จะสักคิ้วหรือว่าเรียนสักคิ้วที่ไหนเนี่ยก็ดูเรื่องของความรู้ความสามารถอาจารย์นะคะ แล้วก็ดูผลงานให้ดีก่อนนะคะ ไม่งั้นก็อาจจะเข้าข่ายที่ว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะคะ อาจจะต้องเสียเงินแก้คิ้วแพงมากกว่าตอนทำคิ้วใหม่ซะอีกนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณคุณพลมากนะคะ ที่มีให้เกียรติมาร่วมให้ความรู้ตรงนี้กับเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม